านไปได้ ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ เราต้องมั่นใจในตัวเอง มั่นใจ และก็แน่ใจด้วย ว่าเรา สุดๆ จริงๆ
คิดถึงทุกลมหายใจ
เราจะผ่านไปได้ค่ะ ถ้าเราบริสุทธิ์ใจ
โอเค
และเรา
ครับ
เสียงศิลรินสเตชัน สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันในช่วงของวันอาทิตย์นะครับ
เดี๋ยวฟังอาจารย์เสน
ก็เป็นเจต อย่ามีเหตุเพศภัย
เดี๋ยวฟังอาจารย์เสน
มากรายกล้ำ
อ่านก่อน
เดี๋ยวก็เอาช่วงของกลอน
ลุงพลเดินทาง เอา
ลุงพลก็ได้นะกลอนลุงพลที่เดินทางไปพระธาตุพนมนะ จะเป็นช่วงนะครับ
ลองฟังกันนะฟังกันนะดีมากเลยอ่ะ
ก็มีหลายบทกลอนด้วยกันนะแต่ก็บทกลอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ <coughs> ลุงพลเดินทางไปแสวงบุญที่พระธาตุพนมนะครับ อันนี้ปกติก็คือเคย ฟังนะครับในช่วงของการบันทึกนะแต่ตอนนี้ก็คือสดๆนะครับ
สดสดยังหล่ออะเสียงยังหล่ออะ
ลุงน้อมร่างนั่งลงหน้าองค์ปู่ เพื่อเดินสู่จุดหมายด้วยใจมั่น กราบพระธาตุศาสดาพร้อมหน้ากัน พาลูกหลานก้าวย่างบนทางธรรม ขอให้สิ่งที่หวังสมดังเจต อย่ามีเหตุเพศภัยมากรายกล้ำ อุ้มรูปปู่สู่ถิ่นแผ่นดินธรรม ที่เลิศล้ำ นามวัดพระธาตุพนม มุ่งเดินเท้าก้าวไปไม่ไหวหวั่น แม้มีมารใจบาปมาทับถม บอกว่าลุงวอนหาพญายม เตรียมที่ล้มให้ดีเป็นที่ทาง ไม่มีทางได้ไปไหว้พระธาตุ กูจะจัดคดีทุกฝีย่าง ให้ลำบากแสนเข็ญทุกเส้นทาง กูจะวางแผนการไว้ผลาญบึง แม้โดนขู่เท่าใดไม่ระสำ ขอแค่ทำอย่างไรจะไปถึง ไม่ถอดใจไหวหวั่นหรือพรั่นพรึง ทุกคนจึง อิ่มเอมและเปรมปรี เมื่อเดินมานานโข หลายโลมาก เท้าเริ่มหนัก ลากปาดบาดวิถี ถ้าฝืนเดินเกินไปคงไม่ดี เพราะตอนนี้แข้งขามันล้าจัง เดินเข้าวัดแทบหามเพราะความปวด ผลัดกันนวดขาแขนและแผ่นหลัง ที่ฝ่าเท้าก็แสบจนแทบพัง หลายคนนั่งปากอ้า มองหน้ากัน วันรุ่งขึ้น ตื่นมาเดินหน้าต่อ ไม่ย่อท้อหรือบ่นให้คนหยัน แล้วก็เดาไม่ผิดที่คิดกัน เมื่อหมู่มารใจต่ำเริ่มสำแดง มีตำรวจหลายนายจากไหนหนอ เข้ามาขอตรวจค้นมีคนแจ้ง บอกทุกท่านอย่าถือหรือระแวง มีคนแจ้งเจ้านายจึงใช้มา หลังตรวจตราขบวนอย่างถ้วนที ไม่เห็นมีเรื่องราวที่กล่าวหา ว่าภาคพื้นคลื่นต่ำธรรมดา ที่แจ้งว่าเรี่ยไรก็ไม่มี มีแค่เพียงรอยยิ้มริมถนน การตรวจค้นปรองดองเหมือนน้องพี่ แถมยังแนะแนวทางเป็นอย่างดี ป้องกันผี มากลางเพื่อสร้างกรรม พญามารรู้ข่าวก็เกาหัว อายเขาทั่วโดนแกงหน้าแดงก่ำ ไม่เป็นไร มึงจะได้อีกหลายกรรม กูจะทำให้มึงถึงทางตัน ลุงเดินต่อท้อบ้างแต่ยังไหว เดินด้วยใจแน่วแน่ไม่แปรผัน เท้าที่พองหายได้ไม่กี่วัน แต่บุญทานที่สร้าง